สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถนะคะเจ็ดที่นั่งค่ะมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าหยกพาเป็นรถเจ็ดที่นั่งเนาะรถบ้านนะคะรถครอบครัวนะคะสำหรับคันนี้เนาะ Toyota Legender นะคะ สองจุดแปด ค่ะขับสองนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นเลยนะคะ ลูกค้าอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวหยกจะพาไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นตัวรถ สีดำเนาะรถบ้านนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ กับโฉม Legender นะคะ ตัวกระจังหน้าเขาเป็นสีดำเงานะคะ ลูกค้ามีตัดโลโก้ Toyota ตรงกลางนะ แล้วก็มีกล้องให้ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ สุดโฉบเฉี่ยวนะคะ ลูกค้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี Daytime Running Light ค่ะ มีระบบตัดแสง High Beam นะคะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น แอล อี ดี ออกโรงงานเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวยางนะคะ ลูกค้า ตัวยางเป็นยางใหม่เลยนะ ปี สองพันยี่สิบสาม เลยลูกค้า ดอกยางแน่นๆ พร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้าใช้งานได้ยาวๆเลยเนาะ แล้วก็ตัวแม็กอลอยนะคะ สี two-tone แบบนี้ค่ะ ขอบ ยี่สิบ ออกโรงงานนะคะ ตัวกระจกเขาก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็มีกล้องนะคะมองข้างให้นะ ในส่วนของมือเปิดเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วเรียบร้อยค่ะ แค่มีกุญแจไว้ใกล้ก็สามารถปิดเปิดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันนะคะ ลูกค้าเริ่มกันจากที่ตัวกระจกก่อนเลยนะคะ กระจกเป็นออโต้ไฟฟ้า สี่ บานนะคะ มาพร้อมกับเซ็นทรัลล็อกเนาะ สำหรับตัว สองจุดแปด นะคะ ลูกค้าชุดลำโพงทุกตัวของเขาจะเป็น เจ บี แอล นะคะ เครื่องเสียงแน่นๆนะคะ แล้วก็มี Parking Sensor รอบคันนะคะ ปุ่ม Push Start หรือว่าปุ่ม Engine Start มีให้นะคะ ทางด้านพวงมาลัยเป็น Multi Function แบบ สี่ ก้านเนาะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเพิ่มเสียงได้นะคะ ลดเสียงได้ค่ะ รับสายวางสายได้และสามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนั่นเองนะคะ ใต้พวงมาลัยมี Airbag นะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนนอกเลนให้นะคะ Cruise Control แบบความเร็วคงที่มีให้เช่นกันนะคะ รวมไปถึง Paddle Shift นะคะ สับเกียร์เล่นเกียร์ Speed เกียร์มีให้นะคะ ออปชั่นครบๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ ส่วนตัวเรือนไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ตัวเบาะเป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ สภาพรถเดี๋ยวเราทำความสะอาดนะคะ ชงให้อีกรอบหนึ่งเนาะ บันไดข้างมีให้นะคะ เหมาะมากๆนะคะสำหรับรถครอบครัวเนาะ เจ็ดที่นั่งแบบนี้นะคะ ลูกค้า ตัวเบาะของเขาเป็นสีทูโทนนะคะ สีดำตัดแดงนะคะ ภายในก็จะมีที่ชาร์จแบตให้นะคะสำหรับผู้โดยสารนะคะ มีทั้งแบบ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็แบบหัวปลั๊กไฟบ้านนะคะ มีให้เลือกออปชั่นครบๆเลยนะคะ ดอกยางปี สองพันยี่สิบสาม ลูกค้าใช้งานนะคะ ยาวๆได้เลยนะคะ ตัวนี้ ดอกยางแน่นๆนะคะ ด้านหลังตัวไฟก็เป็นแบบ light guiding นะคะ ตัวนี้ก็เป็นไฟเรียงเส้นนะคะ ให้สวยๆเลยนะคะ ชุดยางอะไหล่อยู่ครบนะคะ ลูกค้าสภาพรถพร้อมใช้งานนะคะ อ่า ด้านหลังก็มีกล้องมองหลังเนาะแล้วก็ฝาท้ายเขาเป็นเปิดปิดแบบออโต้นะคะ ภายในห้องผู้โดยสารลูกค้ามีพรมให้นะคะ สาม ดี สีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ให้รอบคันเลยนะคะ ตัวเพดานนะคะไม่มียันอักขระใดๆนะคะ เกลี้ยงๆไม่มีรอยขีดข่วนแล้วก็ แอร์เรามีให้รอบคันนะคะ ลูกค้า รถบ้านนะคะเดิมๆนะคะ นี่นะคะ หัวน็อตของเขา สวยมากๆนะคะ ลูกค้าสำหรับ คันนี้นะคะ ลูกค้าก็ได้เป็นตัว สองจุดแปด ขับสองนะคะ สีดำแบบนี้นะคะ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องดีเซลนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ภายในของเขาตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ แบบนี้เลยเจ็ดที่นั่งนะคะ แล้วก็ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารนะคะ ตัวหน้าจอเขาเป็นทัชสกรีนนะคะ ลูกค้า ตัวระบบแอร์เป็นแบบออโต้นะคะ ทางด้านตัวเกียร์เป็นออโต้เช่นกันนะคะ ตัวนี้มี Eco Mode Normal Mode Sport Mode แล้วก็กันลื่นไถลกันลื่นสะบัดให้ด้วยนะคะ ชุดลำโพงนะคะ อย่างที่หยกบอกเนาะของ เจ บี แอล ทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นนะคะ อยู่ที่หนึ่งล้านนะคะหนึ่งแสนสามหมื่นบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ สามารถเลือกผ่อนนะคะ ยาวนานสูงสุดได้ถึง แปดสิบสี่ งวดเลยทีเดียวนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ตัวนี้ก็ สนใจนะคะ นัดดูรถได้หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โทรสายโดยตรงค่ะไม่ผ่านนายหน้านะคะ โทร ศูนย์หกห้า ค่ะ ห้าสี่เก้า ห้าสองเก้าหก ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถเนาะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ